ดวยันทีคายสา3วิทยาเขตตม a ะวันตันยังทำ a าศ a พคงแ k กครั้งแรก a ั้ครั้งแรกครุ้งรั้งแกครรกรั้ a ั้งแรรั้งแ้ก้การันับสนุนโดยศูนยกอัรกรกันงแักงกังง การทมเง e ย i สงบ e n i n g e ้เกิดความสง s เงี ing, a a ้เกมสงบสง a กดควาเงีย a ้เกา a ียบส k e าเงีย i าสเีเกดีสกิวยางียิดวยบดาีย้เมาเป็ยปรงทานในการจัดมหกรรมภาษามารยู การประกวดศุนทรพจน์จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้ซึ่งเป็นโครงการที่หลายฝ่ายได้ให้ความสำคัญภาษาเป็นถ้อยคำแห่งความคิดและความรู้สึกของมนุษย์ที่เป็นระเบียบและใช้เสียงเป็นสื่อที่จะทำให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจความรู้สึกและความคิดของเจ้าของเสียงได้ภาษามายู เป็นแก่นแกนของวัฒนธรรมชาติพันธุ์มาลายูการเข้าใจภาษามาลายูจึงเป็นโอกาสที่จะทําให้ได้เข้าใจคุณค่าทางวัฒนธรรมของสังคมมาลายูทําให้เข้าใจความรู้สึกและระบบคิดซึ่งเชื่อมโยงกับค่านิยมและภูมิปัญญาของสังคมมาลายูภาษามาลายูจึงมีคุณค่าดังฐานรากของระบบคิด และอัตลักษณ์ของชนชาติมาลายูที่ยืนยันถึงการมีอยู่จริงของชาติพันธุ์มาลายูในสังคมโลกดังที่สะท้อนผ่านคติพจน์มาลายูที่ว่าภาษาคือชีวิตของชาติพันธุ์การสูญเสียภาษาคือการสูญเสียชาติพันธุ์ Tadi <silence> sembilan. Caca. Bisalahnya melambai cita damai bersamanya ibarat panji-panji hidup bersama. Tetapi untuk membawa anda semua sama-sama kita memahami, menyalami, mendalami bahasa ras bangsa bahasa tercinta dan tertinggi bersunda dan dilupakan menjadi wahana perpaduan bangsa itu sangat berkat buat penerang dapat mengenal sesuatu bangsa kita seharusnya menghayati dan menghargai bahasa kita sesungguhnya anak kita penyampaian sijil belum lagi perciklahan ada Dimaklumkan juga bahawa biarlah biarlah pusingan biarlah pusingan biarlah pusingan nanti so nang saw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 